ในแกบอกว่าแกไม่มีวันจะนอดกับคุณพี่เชอชัยไงแกอยากเป็นแค่ผู้จัดการครับแกมีศักดิ์ศรีไม่คิดรวยทางรัฐโดยกันเป็นเนียน้อยใครแล้วนี่แกท้องกับหัวจะได้ยังไงคุณว่ารีล่อยฉัน อยู่เลยเป็นแม่ทั้งโลกเกตตี้แล้พี่ชิรินแทนไหมครับไม่แทงคุณวีรนาถมาช่วยทันเอ้าแล้วคุณวีรนาถคือใครกับพี่ คุณวีรนาธก็คือน้องสาวของคุณวารีไงตหยุดอย่างนี้หยุดไม่เอาอย่าทำอย่างนี้ไปไปนังวีแกอย่างมาสาละน่วีไม่อยากให้พี่มีเรื่องนะพี่เป็นถึงเมียของเจ้าของขับอะจะลดตัวลงมาตบตีกับผู้หญิงพวกนี้ทำไมล่ะต้องมาทองกับผัวฉันแกจะให้ฉันทำอะไรหรออ๋อ นี่แกเข้าข้างมันใช่ไหมวีไม่ได้เข้าข้างนะวีก็ต้องเข้าข้างพีสิแกจะไม่เข้าข้างมันดิขนาดแม่แกอยู่เป็นเมียน้อยพ่อฉันเลยแต่วีทแาบไหมละ่ะ พี่ถ้าคุณวารีขี้อื่มขนาดเนี้ยทำไมตั้งแต่ผมทํางานมาเนี่ยไม่เคยเห็นคุณวารีมาเฝ้าคุณพิเชษชัยที่ร้านเลยนะพี่แล้วเธอเป็นพนักงานที่นี่ได้ยังไงเธอถึงไม่รู้ว่าคุณวารีภรรยาของคุณพิเชษชัยอ่ะเขาเสียชีวิตไปตั้งปีนึงแล้วเป็นเลยตายอ่ะพี่คุณวารีอ่ะเขาจมน้ำในสระที่บ้านของตัวเองเขาสงสัยกันว่าคุณวารี่ฆ่าตัวตายเพราะเสียใจเรื่องที่คุณพิเชษชัยทำพิเศษรินทองนะสิ พี่สิรินตอนนี้เป็นไงบ้างครับหายไปตั้งปีนึงแล้วแม้กระทั่งบอสอะนะที่เป็นน้องสาวพี่สิรินเองยังไม่รู้เลยว่าพี่สิรินอะหายไปไหนแต่ก็มีคนเขาสงสัยกันอีกว่าพี่สิริน่ะหนีตามไปกับผู้ชายที่เป็นพ่อตัวจริงของลูกตกลงพี่สิรินไม่ได้ท้องกับคุณพิเชษชัยเหรอพี่เออฉันก็ไม่รู้หรอกนะแต่ว่าหลังจากนั้น่ะคุณพิเชษชัยก็มอบหมายให้บอสของเราอะทำหน้าที่ผู้จัดการร้านแทนพี่สิริน ตนมีอีกพวกปากดีอ่ะโดยเฉพาะอีเจจูจูอ่ะเมาว่าคุณพิเชษชัยอ่ะอาจใช้พี่ซิลวรนอ่ะสับขาหลอกคนที่คุณพิเชษชัยกิกด,ด้วยอ่ะอาจจะเป็นน้องสาวนั่นก็คือบอสของเรานั่นแหละฮะตกลงบอสเป็นเมียน้อยของคุณพิเชษชัยเหรอพีอ่ฉันก็ไม่อยากจะคิดนะแต่มันก็อดคิดไม่ได้ป่ะถ้าเกิดว่าคุณพิเชษชัยอ่ะไม่มีัมติงกับบอสแล้วก็ทำไมบอสอ่ะถึงกล้าฟาดคุณมานบอย่างนั้นวะ